เอาละพอได้แล้ว วันนี้ อาจารย์ที่สอนคณิตศาสตร์นะคะ ฝากอาจารย์มาบอกกับนักเรียนว่าพรุ่งนี้มีการสอบนะคะ
เฮ้ยพรุ่งนี้แม่งสอบแล้วอ่ะโหไม่ได้เลยอ่ะติวเลยเนี่ย
เฮ้ยได้ได้ได้
จริงอ่ะติวเราได้จริงๆอ่ะ
ได้ได้
เฮ้ยขอบใจจริงๆโหรักเพื่อนจริงๆเลยโอ้ สอบอะทำไม่ได้แน่เลยอะขอลองหน่อยนะ
เฮ้ยถ้าเราทำได้เราให้ลองนะ
เฮ้ยจริงอ่ะเฮ้ยขอบใจโอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยผลสอบวันนี้สอบแล้วเว้ยเฮ้ย
26 26 เฮ้ยเธอแล้วเธอได้เท่าไหร่อ่ะ โอ้ยไม่เป็นไรน้อยกว่าคะแนนเดียวเองไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปกันดีกว่าไป คะแนนเดียวเองอะไรมาก ฉลองกันดีกว่า
หนึ่งฤทัยหลังเลิกเรียนเจอกันที่ห้องพักครูนะ
ค่ะ
ครูคะ หนูมีเรื่องจะบอก